สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ มาแล้วครับศาสตร์ศาสตร์แรกครับศาสตร์แรก ศาสตร์แรกมาแล้วครับ เตรียมแนวมาทับพร้อมบ่แม่เออ
มาถ่ายเอาอีแม่เด้ออีแม่อาย
แม่
ว่าอายกล้องดอกเนาะแม่เนาะ
บ่แม่นเห็นนี่แม่อยู่บ่นี่แม่ขอหน้าจอสมบ่
เห็น เออ
เมืองสารให้แม่น้ำเด้อ
มามี
เอารางวัลให้แม่เด้อแม่แม่มาเป็นคนแรก
มื้อแลง
มีศาสตร์แรกครับศาสตร์แรกมาจากไสแม่
สว่างมีระวงนี่ล่ะบ้านสุขสมบูรณ์
บ้านสุขสมบูรณ์ค่ะ
บ้านสุขสมบูรณ์
จ้า
ก็สิมาหาอุ๋งอิ๋งมาหาพ่อโจตัว
อ่ามาหาอุ๋งอิ๋งหาพ่อโจ
แดนเซอร์โคกมาแล้วบ่โคกลูกแม่ได้นานโคกนั่น
เพิ่นแมนเพิ่นอยู่ทางหลังครับ
มาแล้วแม่นบ่
ครับเพิ่น
โอ้บ่ได้ไปหาโคก
ถ้าแดนเซอร์เพิ่นก็มานำรถบัสครับ
เออแดนเซอร์โคกนะลูกแม่
เอาเอาอีหลายืนอยู่ข้างแม่เอ้ยอีแม่เข้ามานี่แน่นี่นี่เอองามงามสามคนนี่เอา
น่ารักเปล่า
วันนี้แม่สู้ตายค่ะสวัสดี
อ่ะ สอดแจ้ง
เออยังไม่เล่นสไลเดอร์ตอนเย็นหนูแม่พามา
ไปเด้งดึงเหมือนพี่อุ้งอิงเมื่อคืนนี่เออ
อ่ะยกมือขึ้นยกมือขึ้นหน่อยเดี๋ยวยกมือหน่อย
อ่ะ
อะเด่งดึงอะเด่งดึงเลยค่ะอะเด่งดึง
อ่ะ
โอเคยัง
โอเคมา
หาโคกก็เนาะ
มาหาลูกหลาอีหลาอุ้งอิงติลูกแยบไปเนี่ยแสดงว่าเบิ่งเพิ่นตาตาโดนแล้ว
มาเอาสามแม่ต้องเหยียบผี
มาเอาสามตัว
มันเหยียบเหียนนะโอ๊ยนี่หนูนะโอ้ยมันเหยียบเหียน
ก็เป็นหยังครับพ่อกับปูให้เพิ่นเหยียบแล้วลูก
เบิ่งตาได้แม่เด้อ
ครับครับ
ติดตามมาอยู่ตัวค่ะอยู่ติ๊กต็อกกับเบิ้งเพิ่นประจำ
ฮะ
อยู่ติ๊กต็อกกับเบิ้งเพิ่น
อย่าไป
เออครับครับ
ประจำเบิ้งประจำ
หนูอย่าไปจับลูกอย่าไปจับ
แต่ว่าเบิ้งอันเพิ่นบอกเลขถือก็บ่เคยกินเพิ่นดอก
เออเอาโศกไผโศกมันเนาะแม่เนาะ
มันยังไงได้มาโอ้ย
เฮาบ่มีโชค
my god
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เดี๋ยวแม่พาไปหาพ่อโคกไป
ไอ้งานเนี่ย งานมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแม่นบ่
แม่น
งานบุญอันนี้
แม่น
มื้อคือสองตลอดที่เพิ่นจัดมาหลายๆมื้อแม่มาเคยมาบ่นี่
มาใจเกินร้อยวันที่สิบสาม
เฮ้ย
อ๋อสิบสาม
แล้วก็มาปฐม
มันบอกไกลก็
มื้อนี้มื้อสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
เอาพี่น้องมาให้กำลังใจกันหลายๆ
ก็สิมาจนเจ้าว่ามาจะไหนกินหอดอยู่
คิดฮอดเบิ่งจักเทื่อแล้วอุ้งอิงนี่เทื่อแรกบ่นี่
โอ้ยจนผ่านเบิ่งล่ะ
จะไปถามมาเบิ่ง
ติ
อยู่ไสก็ไปอยู่ไสก็ไปก็นั่นสิมีลูกสมบ่กันยัง
อยู่หมองนั้นก็นั่ง
เอ่อ
มาโคกสิไปหาโคกเนี่ย
มา
ไปหาลูกโคกก่อน
บ่
เธอนอนบ่
ฝากเงินฝากซี่ก็ไป
อ
เธอนอืนบ่
ม เพิ่นนอนเดี๋ยวนี้แดนเซอร์เพิ่นนอนตัวครับเพิ่นนอน
แม่นอยู่กันก็นอนบ่ไปดอก
ให้เพิ่นพักผ่อนก่อน
แม่น
พุ่นแล้วพวกหกโมงห้าโมงเพิ่นจะนี่มันก็สี่โมงห้าโมงครึ่งหกโมงเพิ่นตื่นอาบน้ำอาบท่า
หนูจะไปเล่นกับใครแม่ยังไม่ไปครับเพื่อนยังไม่มาเพื่อนยังไม่มา
อันจะ ติดตามบ่ติดตามติดตามนางแป๊ เพิ่นก็มามือแรกพุ่น
แม่นบ่ตามอุ้งอิงน่ะ
แม่น
แม่จะไปตลาด
อืม
แต่แต่เพิ่นมายังก็เพิ่นมายังก็
ก่อน
ออดิชั่น
ห้องเพลง แม่น
ร้องเพลงทั้ง
แม่น
มาร้องเพลงอ่า
แสงตะเวนจ้านั่น
ตะเวนจ้า นั่น
มาแต่มือเพิ่นเบิ่งแต่มือเพิ่นละมาตลอด
แม่นุชมันแม่นุชมันขอดผู้สามด้วยนะเนาะ
อาสามครับ
ผู้สาม่เนี่ยเนาะแม่นุช
YouTube
ยูทูบน่ะ
อ่าน้อง YouTube
จะไปไม่ไปนะแม่พาไป
ฟังแต่เพิ่นห้องที่แรกพุ่นล่ะแส
อาเบิ่ง
งตะเวนจ้าโอ้ย
เห็นเห็นเทิงเวทีนั่นขนคิงลุก
ขนคิงลูกปับเลย
เนี่ยกะ
แม่นค่ะบ่ตอนเพิ่นมาออดิชั่นน่ะ
ออดิชั่นแม่เว้าถึง
เพิ่นขึ้นไปแสงตะเวนจ้าแต่ข่อยขนคิงลูกทั้งปีขอยเบิ่งข่อยติดตามเราตลอด
เอาขนลุกน่ะพู้น เว้าแล้ว เว้าแล้วก็ขนลุกอีกแล้ว
แม่นเอ้ยบ้าเว้ายังขนคิงลูกอยู่นี่บ่
เออ
เราบ่เคยมาเด้
ได้เว้าเล่นเลย
ฮะ
แต่แต่มื้อเริ่มงานเราบ่มาได้มื้อนี้เรามาคือเบิ่งติล่ะ
เทื่อแรกแม่นบ่มื้อเริ่มงาน
เอามาตัว
แม่นคืนสุดท้ายเรามาปิดงาน
เขามาเบิ่งอุ๋งอิ๋งสิมาสามโต
เออ
ความเพิ่นบอกก็บ่เคยซื้อ
จับความ จับใจความเอาเดะ ในสามตัวน่ะ แล้วแต่เพิ่นสิเว้าหยัง
เอาหยังเต็งไว้ได้อลูกมันสิมันสิบ่อยู่นำเด้
แม่น
อืม
เห็นบ่แม่หอบหินมานำ
นั่นพี่น้อง เพิ่นว่า
เบิ่งสาดในน้ำเด้อ
อ่าอีแม่เว้าถึงอุ๋งอิ๋งน่ะ แสงตะเวนจ้าขนลุกยาบยาบโลดเลาว่า
คนลูกอยากน้ำแล้วเนาะเบิ่งแต่ละมาออดิชั่นก็แม่
อืม
เป็นจังไหนก็
อีแม่
ตั้งแต่
ทั้งหน้าน่ะมันสิ
อีแม่ได้เบิ่งเรื่องนี้บ่ มื้อเช้ามื้อเช้านี้บ่
หายอ้อ
มื้อเช้านี้ผมไป ก่อนสิมานี่ แล้วงานจากศรีสะเกษแล้วมานี่ ผ่านศาลแม่ฮันนี่ อีแม่ได้ยินเรื่องว่าแม่ฮันนี่บ่ คือไผ
แม่ฮันนี่อยู่ศรีสะเกษนี่เด้แม่เบิ่งประจำแล้วมา
เออ บ่บ่ศาลน่ะ อีหล่าไปไหว้ศาลน่ะ
แม่นมื้อ
เออ
ที่
เช้าอยู่เพิ่นได้เบิ่งมื้อนี้ใครเฮ็ดเวียกอยู่
เออ บ่ ที่เพิ่นว่ามีส่วนคล้ายคลึงเสียงอีหล่าหรือนั่นน่ะ
แม่นเพิ่นก็ว่า
อีหล่าคือ
อันในหยังก่อนในเมนในหยังเพิ่นก็ว่าคอมเมนต์กลับ
ในคอมเมนต์เออ
กลับมาเกิด
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
อันนี้เนี่ยก็
จักท่าข่อยว่ายังก็คนคิงอยู่
<laughs> เออ อีแม่ว่าอย่าพาเว้า
อ่ะตอนนั้นน่ะเกิดอุบัติเหตุบ่แม่นบ่
เสียชีวิตบัดนี้
แม่นเกิดอุบัติเหตุอยู่แต่ว่า
เออบ่คิดคิดเบิ่งมันก็สิคล้ายๆเพราะว่ามือหญิงเพิ่นน่ะมันสิเป็นอันนั้นอยู่เนาะ
นิ้วนิ้ว เออเออ
คล้ายๆว่าเกิดอุบัติเหตุแม่นบ่ล่ะคล้ายๆว่ามือเราอาจจะเป็นอุบัติเหตุจังซั่นเฮาคิดเองนะเฮาเฮาตอบเอง
แม่น นั่นล่ะนั่นล่ะ อืม อืม
คิดเองตอบเอง
น่ะ หลาย ๆ คนก็ใช้วิ วิจารณญาณในการพิจารณาคิด เพิ่นก็คิดแบบนั้น เอ้า มัน มันบังเอิญบ่น่ะแม่ว่าเนาะ แม่นบ่
แต่ว่าก็
ช่วงช่วงนั้นเลาแฮ่งร้องเพลง อ่า น้ำตาหล่นบนขอบเตียงอะ ช่วง
ตอนเพิ่นขาใหม่ๆเพิ่นห้องแต่ของแม่ฮัน
บ่ได้มัก
แม
นี่เนาะ
เพลงอันหอบ่ฝันมาหลังหานนั่นเติมหลังเวทีเห็นเติมหนึ่งม่วน
อืม อันนั้นเพลงหอบฝันเป็นเพลงเพิ่น เพลงแรกที่ตั้ง
เพลงเพลงเรา
นั่นน่ะ
อืม
เออ
ช่วงคือแม่ว่าล่ะ
แต่ว่าเพลงที่
ช่วงมาแรกแรกคอนเสิร์ตเพิ่นก็เอาเพลงแม่ฮันนี่มาร้อง
เพลงช่วงเราเขามาที่แรกเราเอาแต่ฮันนี่แต่ว่าโคตรขิงโลกแรกขอเบิ่งยามได้โคตรขิงปังยาม
ครับ เออ
เอ้าแล้วกลับศาสตร์มาเกิดว่านี่เขาว่า
ถ้าเบิ่งเด้อไฟตอนแรกงามๆได้นี่
อืมกลับชาติมาเกิดเด้อแม่ อันนี้ความคิดแม่เนาะ เราบ่ได้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่
แม่นข้อยคิดว่า แม่นข้อยคิดว่า
อืม
เพราะว่า เวลาเราฮ้องเพลงน่ะคือจั่งองค์ลงจั่งซี้เนาะ
เออ
อันนี้ได้วิดีโอหรือไลฟ์สดเนี่ย
แบบม่วนน่ะนะ
วิดีโอคลิป จั่งไปเบิ่งคลิปในช่องสอหนุ่มทะเบียน
แบบม่วน แล้วฮ้องของแม่ฮันนี่แบบ
ครับ
ตอนไหนตอนลงทะเบียน
ม่วนคือจั่งมีองค์ลงนี่ข้อยฟังนี่ข้อยนอนฟัง
เจโอเจโอหนึ่ง
ข้อยนอนเบิ่งอยู่ TikTok อยู่ไสก็ช่างนี่ข้อยข้อยขนคิงลุก
อา เออ ว่าแต่มันเป็นความเชื่อ
ติ๊กต็อกเรามาต้นนั่นสิแซ่ว่าโจตัว
อา
ตลกดีดีที่โทนแต่เรา
เออ นี่ล่ะ อีแม่เลาความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้อง ห้ามกันบ่ได้ แล้วก็ผู้สิมา บางคน แล้วแต่ผู้ไผสิว่า แต่เราเพิ่นเชื่อแบบนี้อย่ามาเว้ากัน
บางคนก็มา บางคนก็มาดราม่า
ดราม่าแม่นอืม
แม่น
ก็แล้วแต่เพิ่น
ข้อยเว้าตามที่จริงไอ้หยังก็พวกศิลปินนี่ข้อยให้ความรักเท่ากันเบิดเขาบ่ได้ว่าเข้าข้างพู้นข้างพี่
อืม
พี่พี่
อืม ๆ
เราติดตามมาให้กำลังใจเบิดทุก
พี่
อืม
คน
สารเฮาบ่ตรงเลยเพราะว่าเวทีมันจะอยู่พุ่น
แต่แม่ก็บ่ได้เกี่ยวว่าไผดราม่าว่าแต่ความคิดแม่ว่าก็คือล่ะ
โอ้ยเฮานั่งบ่บ่บ่
คือผู้นั้นล่ะเออ
คือ
ช่างไผสิว่า
เวลา
แม่แม่ย้ายไปทางหน้ารถดึงไปเลย เออ ให้เลาลากไป
เวลาเพิ่นฮ้องนี่คือจั่งองค์ลงจั่งซี้นะ
อืม ๆ
ข้อยเบิ่งนี่เวลาเลาฮ้องนี่คือจั่งหยองยองหยองยองในเสียงเลาน่ะ
เสียงฮ้องหองเนาะ บ้านเราอะ
แม่นโอ้เขาว่าอู้เด็กน้อยผู้นี้ตั้งแต่คราวเลาเข้าที่
ครับ
มาออดิชันนี่ข้อยลงไปลงมาเลยข้อยเบิ่งน่ะ
เบิ่งจักรอบบ่รู้ล่ะติ วนเบิ่งอยู่หั้นล่ะติ
บ่บ่รู้ว่าจักรอบจนจำได้ว่าเลามาแบบใดกับแม่เลาจั่งซี้นะ
อา เออ
เบิ่งตลอด
เออ นั่นล่ะ ผมว่าบางเทื่อที่คือแม่ว่าล่ะ กลับชาติมาบ่รึหยัง มันเป็นความเชื่อแต่ละคน แต่ของแม่เชื่อล่ะ เอาละล่ะเราเชื่อเออ
ข้อยเชื่อแล้ว
เชื่อ
ข้อยเบิ่งตลอดข้อยเชื่อแล้ว
เออ
ตรงไหม
เออ นั่นล่ะ เอาพี่น้องเป็นกำลังใจ แม่เพิ่นก็มาเป็น เอฟ ซี
โอ้ยหนูจะทำแบบนั้นลูกน่าเกลียด
งาน งานบุญนั่น เราเอิ้นว่าบุญคูณลานเนาะ อำเภอเรานี่
ค่ะแม่น
งานจัดหลายหลายมื้อ ห้ามื้อ หก หกคืนนี่ หกคืน แม่ก็เพิ่งมาคืนแรก
มามื้อนี้มื้อมามื้อนี้ล่ะก็ได้บอกเอื้อยเลาท่าอยู่บ้านพู้นเลานอนท่าอยู่บ้านเนาะให้มาปูสาดบอกว่า
มามาเบิ่งมื้อ มื้อสุดท้ายนี่ล่ะ โอสาดแล้วก็สิมาพาทีมงานมาอีกแม่นบ่นี่
บ่เพิ่นเออแม่นอยู่ค่ะเพิ่นว่า
ให้มาจอง
เอาสาดผืนนั้นไปผืนนี้ไว้กูกลับมากูสิมานอนสิมานอนยังบ่ล่ำลาบ่พามาเด้อก็ได้ว่า
อย่า ว้า พ้อกัน
หวยห่านี่เว้าใส่กูเพิ่นว่าบ่ได้เว้าใส่เว้าความจริง
เออ อืม
เพิ่นบ่ลงเวทีบ่พามาคักมื้อนี้ก็ได้ว่า
เต้ยลาเด้อ เต้ยลาเด้อมื้อนี้
ฝนฝนมานี่ลูกมา
เป็นนำกัน เอาขอบคุณอีแม่ อีแม่สิไปหาลูกสาวแดนเซอร์ก่อน รึแลงแลงจั่งมาใหม่
บ่บ่คันโคกนอนสิบ่ไป
อา โคกเขานอนก่อนเนาะ
แม่น
นี่อันนี้ อันนี้ก็ทีมงานก็น่าสิมาปูสาดให้แม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นบ่รึ รึ รึเพิ่นมาแต่ไสบุ เออ แม่นเพิ่นน่าจะมาจอง
นี่ล่ะค่ะเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นมานั่น
อันนั้นซุมนั้นทีมงานแดนเซอร์เราล่ะครับ เพิ่นอันนั้น
ไว้ไปไกลนี่ไปตันสุมบ่อโคกตะปูสาดให้
อืม
แล้วที่โดนสาด
เอาขอบคุณแม่
อ่า
ไปเบิ่งเจ้าของในช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ โอ หนึ่ง
เฮ็ดให้แน่เด้อ
Official เอาโทรศัพท์มาสิพิมพ์ให้ก็ได้
เออ
มา มาสิได้เห็นเจ้าของ เอา
เดี๋ยวพี่ไม่แน่ใจ
อ่ามามา เอาคลิป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกแม่
อืม
แม่หาค่ายเกียรติก่อน
เออ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้
จะได้เด้อนั้นตอนเย็นหนูค่อยมาเดี๋ยวแม่พามาใหม่
ส่ำนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียนเจโอ
ตอนนี้แม่จะไป ตอนนี้แม่จะไปตลาดอยู่เพื่อนหนูยังไม่มา
วัน Official ครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ